สวัสดีครับเพื่อนๆที่เกิดในราศี เมถุนนะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาเช็คดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ ประจำเดือนเมษาที่กำลังจะมาถึงนะครับลองมาดูกันนิดนึงครับว่า ช่วงเดือนเมษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ดีนะครับการงานก็ดีความรัก สุขภาพ รวมไปถึงการเดินทางเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็ต้องเดินทางกัน กลับบ้านหรือเดินทางไปเที่ยวกันในช่วงเดือนเมษากันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองมาเช็คดวงชะตากันนิดนึงว่าไม่ว่าจะเป็นการเงินกับการเดินทางสุขภาพเป็นยังไงนะครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ดูแล้วก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับ เรามาดูใบแรกกันเลยนะครับการเงิน สำหรับราศีเมถุนนะครับการเงินก็ยังได้สี่ไม้เท้านะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับสี่ไม้เท้าหมายถึงความมั่นคงนะครับมองตัวพื้นฐานการเงินเนี่ยเดือนนี้ก็ดูแล้วยังไม่น่าจะลำบากนะครับยังดีอยู่ ยังมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือนะครับพื้นฐานเงินที่มันดีอยู่มันก็ยังดีต่อไปนะครับ คนที่ มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะปรับตัวดีขึ้นได้นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเดือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่การเงินดูแล้วไม่มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงนะครับยังมีกินมีใช้ได้ไม่ขาดมือนะครับปัญหาก็แก้ไขได้ นะครับสิ่งที่มันเคยมีมันก็จะเริ่มต้นดีขึ้นบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้ถือว่าการเงินก็ ดีครับราบรื่นดีช่วงนี้นะครับ มาดูการงาน การงานได้ Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune กงล้อมหาลาภการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะครับหลายๆอย่างนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่า <coughs> การ งานถือว่าผมว่ามันก็น่าจะดูดีอยู่ในเดือนนี้นะครับไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ผลอะไรที่มันร้ายนะครับมันหมายถึงกงล้อมหาลาภด้วยแต่ว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเดือนเนี้ย ในเรื่องของการงานของคนที่เกิดในเมถุนเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับงานนะครับ เดือนนี้ก็อาจจะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับงานหรือขยับขยายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับงานนะครับส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่ผมว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้คนที่ตกงานมีโอกาสได้งานนะครับแต่ยังไงก็ต้อง มีความพยายามนิดนึงนะครับถึงไพ่จะบอกว่าได้แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ยากยากครับที่จะได้มานะครับ อันนี้มาดูไพ่ความรักกันบ้าง เก้าดาบนะครับก็ถือว่า แหม เหนื่อยในความรู้สึกนะครับเก้าดาบมันหมายถึงความเครียดความวิตกกังวลคิดมากนะครับคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับคิดเองจินตนาการเองและก็เป็นทุกข์เองนะครับจริงๆแล้วพื้นฐานครอบครัวเดือนนี้ผมคิดว่ายังดีอยู่นะครับยังมีความราบรื่นอยู่ คู่ครองก็ดีไม่ได้มีอะไรนะครับแต่เราเนี่ยอาจจะระแวงอาจจะคิดมาก หรือกังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวในช่วงเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องความรู้สึกของตัวเองนะครับมันจะทำให้ปวดหัวทำให้เครียดเยอะในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่โดยรวม คนที่อยู่ข้างๆกายก็ปกติไม่ได้มีอะไรนะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับ ก็รอต่อไปเดือนนี้ความเป็นเก้าดาบนะครับเลือกเยอะคิดเยอะเข้ามาก็มันจะมีข้อให้ติข้อให้คิดยากครับที่จะมีใครในช่วงเดือนนี้เข้ามานะครับ มาดูสุขภาพกับการเดินทางกันบ้าง เริ่มดีนะครับเริ่มดี1เหรียญนะครับ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับช่วงเดือนนี้นะครับการเดินทางก็ปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวนะครับมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้ด้วยในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับยังไงคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับ ก็อย่าลืมไปดูดวง12ราศีโบราณนะครับว่าท่านตกอะไรในปีนี้นะครับเพราะว่ามันจะคุมชะตาเราไปทั้งปีนะครับตั้งแต่วันเกิดของปีนี้ จนถึงปีหน้าก็ อย่าลืมไปหัดไล่ดูกันนะครับเพราะผมก็บอกไปหลายคลิปแล้ววันนี้คงจะไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าไพ่ ของราศีเมถุนเนี่ย ในเดือนเมษายนเนี่ยก็ดูแล้วใช้ได้ครับราบรื่นดีอาจจะมีเรื่องความรักที่ต้องคิดมากนิดนึงนะครับเหนื่อยกับความรู้สึกตัวเองนิดนึงนะครับส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับก็ถือว่าดีอยู่สุขภาพการเดินทางก็ถือว่าดีครับแต่ยังไงก็เดินทาง ปลอดภัยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะว่าคิดว่า หลายๆคนก็คงจะต้องเดินทาง ไปเที่ยวหรือกลับบ้านกันยังไงก็ต้องมีความระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีๆไม่ประมาทป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เรื่องไวรัสเรื่องอะไรมันก็ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับถึงไพ่จะดีแต่มันก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งนะครับ ของพื้นฐานดวงเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ขอให้คนที่เกิด ในราศีเมถุนนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็มีเงินไหลทอง มีเงินทองไหลมาเทมานะครับตลอดเดือนและตลอดปีนะครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ